คุณว่าจ้างเจนห้าแสนบาทค่ะ พี่เวย์สนใจให้มากกว่านี้ไหมคะ
โอ้ เออพี่ชอบเจนนะ พี่ลองมาคิดคิดดูเนี่ยว่าถ้าอุกกาบาตพุ่งชนโลกขึ้นมาแล้วทุกอย่างแม่งพังพินาศเนี่ย พี่ว่าเจนรอดว่ะ
คนที่รอดชีวิตอะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่กลัวตายมากๆนะพี่ เจนเพิ่งผ่านจุดที่กลัวตายมากๆมาจากเหตุการณ์ที่เจนไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำระหว่างพี่ กับคุณดังวาด
อ้าว ก็วันนั้นเจนบอกพี่ว่าเจนมั่นใจไง ว่าเป็นดั่งวาด
แต่พอมาคิดดูอีกทีแล้วอะค่ะ เจนไม่แน่ใจหรอกค่ะว่าใครกันแน่ที่เป็นคนทำร้ายเจนแบบนั้นอะ
โอเค งั้นเจนก็ลองเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเจน แล้วพี่จะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่ให้ฟัง
รอบแรกมันเอาสีมาเขียนหน้าประตูคำว่าตาย แค่นั้นเจนก็กลัวแล้วอะ แต่คิดว่า บางทีอาจจะเป็นไอ้พวกคนบ้าคนโรคจิตหรืออาจจะมีการจำผิดห้อง แต่อีรอบสองเนี่ย เจนถูกบุกเข้าห้อง ถูกต่อยท้องจนสลบ แล้วก็มีคนเขียนคำว่าตายอยู่บนตัวเจน ตอนนั้นเจนก็ไม่รู้หรอกค่ะ ว่ามันทำเจนเพราะอะไร เจนรู้แต่ว่า ถ้าผู้ชายคนนั้นคิดจะฆ่าเจน หรือแม้แต่จะข่มขืนเจนก็คงทำไปแล้วอะ เจนก็เลยตัดสินใจ ย้ายหนีออกจากคอนโด
แล้วอะไรทำให้เจนคิดว่าเป็นฝีมือพี่ล่ะ
เพราะคืนนั้นมันคือคืนเดียวกับที่เจนมาอาละวาดกับพี่ที่นี่ไง มันไม่น่าใช่คุณวาดอะ เพราะคุณวาด เขาเองก็รู้อยู่แล้วว่าเจนกับพี่ทีมีอะไรกัน เขารู้ตั้งแต่แรกแล้ว เขาเรียกเจนเข้าไปคุยด้วยซ้ำว่าให้อยู่เป็นที่เป็นทางอย่ารบกวนพี่เวย์ เขาสัญญากับเจน ว่าวันหนึ่งเจนจะได้ขึ้นเป็นผู้ช่วยพี่ที เขาบอกว่าเขารู้จักผู้หญิงของพี่ทีทุกคน แล้วก็บอกว่า พี่ทีจะไม่หยุดอยู่ที่พี่ แต่เจน จะเป็นคนที่ได้อยู่ใกล้พี่ทีที่สุดตลอดไป
ถ้าเจนคิดว่าเวทำจริงๆอะ เจนคงไม่มาพูดเรื่องนี้ตรงนี้หรอก ลึกๆแล้วเจนก็ไม่คิดว่าเป็นเวใช่ไหมล่ะ
พี่พูดเรื่องของพี่มาเถอะค่ะ เจนอยากฟังละ
ดังว่ารู้จักกับผู้หญิงทุกคนของธุรกิจจริง เพราะเขาเป็นคนหาเหยื่อให้กับสามีของเขาด้วยตัวเองทุกคน ใช่ ดังวาดกับธุรกิจเขาไม่ใช่นาลานกัน แต่เขาเป็นผัวเมียกัน เขาคือสิบแปดมงกุฎ เขาหลอกเงินผู้หญิงเขาทำมาเป็นสิบปีแล้ว